ให้มรณะอาตมาเองชะตาขาดได้นะหามเกี่ยวทั้งไก่บ่ดีได้มีมูมีพวกเพิ่นฝูงมันจะเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเดียวกันไปตรงนี้ต่อชะตาไหมนี่นี่
ถ้า ต่อชะตาเหรอ
สัตว์ครบอายุสี่อย่างมาต่อชะตา สัตว์ครบอายุสี่อย่าง
ครบอายุสี่อย่างคืออะไร
ปูปลาหอยเต่า
อ๋อ
สามสิบสามตัว
สามสิบสามตัว ร่วมกันให้ได้สามสิบสามตัว
เต่าตัวหนึ่ง
เต่าตัวหนึ่งเอาไปเฮ็ดหมองใดก็ได้บ่ครับ
มานี่แล้ว
เอามานี่บ่ ปูเต่าก็เอามานี่บ่
มานี่แล้ว
โอ้
ให้สองร้อยบาท
ค่ายสองร้อยบาทโอ้
ก็น่ะต่อชะตา
ต่อชะตา มาด้วยตัวเองบ่ครับ
ตัวเองก็ได้บ่มาเอาเสื้อผ้ามาก็ได้
อ๋อเอาเสื้อผ้ามาก็ได้
แต่ที่จริงแม่ให้ตัวเองมาดีๆกว่าทุกอย่าง
อืม
กับวันเสาร์เดือนยี่ปีวอก
แต่ว่าคัน
แรมสิบเอ็ดค่ำยิ่งเดือนยี่ปีวอกเสาร์เลี้ยงมัดศอกตัวเอง
มันหยังก็ครับ
เลี้ยงมัดศอกตัวเอง
ลิงมัดศอกตัวเอง
ลิงมัดศอก
เห็นหยังกับบ่ขึ้นมีแต่คนอิจฉามัดศอกตัวเอง
คือ เอา
กับลูกกับเต้าก็ตามมีแต่ลูกเต้าเฉียดสีอยู่บ่เศร้าบ่เท่ากัน แล้วก็ลูกชายเกิดปีมาแม่ความโมเนมในวันจันทร์ วันจันทร์นี้สองเป็นแพะสีขาวแพะพระโพธิสัตว์บ่เข้ากันจักเทื่อเลย
อ๋อ
ขัดกันอยู่บ่เศร้ากับปีบอก
อืม
ลิงกับแพะ
ปี อ๋อลิงกับแพะ
ลิงกาแฟ
บ่เข้ากันจักเทื่อขัดกันตลอดไปเลยเพราะเขาเป็นพระโพธิสัตว์
บ่เข้ากันจักเทื่อ อืม
ผู้แม่ผัดเลี้ยงมัดศอกเจ้าของไม่ได้ปัญหา บ่เข้ากันแล้วนิสัยลูกชายความโมเนมในซ้ำ บ่หน่อยแม่ปัดเจียดหลายเด้มันต้องมาข้อเน็บในกว่าแม่
โอ้
เป็นสันจะว่ามันบ่เข้ากันจักเทื่อ
ครับ
บ่หน่อยที่แม่ปัดเจียดหลายเด้เอาที่ความแข็งมาบอกใช่แม่มันก็เลยเขียดอยู่บ่เศร้า
อืม
เลยเป็นศัตรูกันอยู่ตลอด
อืม
ที่ว่าวันเสาร์เดือนยี่ลิงโทนนี่ ลิงอยู่ผู้เดียวนี่
ลิงอยู่ผู้เดียว
ลิงอยู่ผู้เดียวลิงโทนตัวนี้
ปีวอก
อยู่ในหมู่ก็อยู่บ่ได้อยู่ผู้เดียวลิงโทนตัวนี้
อ๋อ
ลิงวันเสาร์ลิงวันเสาร์เจ้าของมีน้ำแพ้ก็อยู่บ่ได้เกิดเหตุดต้องอยู่ผู้เดียวลิงโทนมีผู้กับบ่ยืนน้ำตายนี่อยากโลด
บ่
บ่แต่กับป้านี่อยู่ผู้เดียว
อืม
สารลิงลูกเต้าอยู่น้ำยากยังอยู่ผู้เดียวลิงโทน
อยู่คนเดียว
บ่ใจไผลิงโทน
อ๋อ
เอามันกับบ่พอข้าวกับพิษกันคือโดดคัดกันโดดต้องอยู่ผู้เดียว
อืม อยู่ลิงโทน
ลิงโทนอยู่ผู้เดียวมันได้อ่า สิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าสิบหกเลยแม่นบ่ ถือบ่อายุ
จักครับตามพ่อไล่นั่นล่ะครับ
พศเท่าไหร่
ห้า มันอยู่ห้าสิบหกเนาะรอบนี้
พ่อสอเพิ่นเท่าใดครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วครับ ห้าสิบหกสิ
ห้าสิบ
ห้าสิบหก
เข้าห้าสิบเจ็ด
ยี่สามสี่เขาก็เลยเข้าสองเดือนนึง
ครับ
ห้าสิบหกปี สิบแปดสิบเก้าห้าสิบเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าสิบหกเขียนเด็กหนึ่งพระใจเส้นเดียวเจ็ดหนึ่งตรงหินะตกปัจจุบันความเป็นอยู่ ตกหนึ่งตกท่าสาตกมหาอุบาทกับเจ้าของหญิงมีแต่อุบาททั้งนั้นเลย
อ๋อมีแต่อุบาททั้งนั้นเลย
เห็นยังขึ้นมีแต่คนอิจฉาพยาบาท
อืม มีแต่คนอิจฉาพยาบาท
ตนเองซ้ำไม่ได้ส้มยิชาดูถูกนินทาตลอดเลย
อืม
เบิดปีปีนี้มีที่อุบาทพา
เบิดปีเลย
ห้าสิบเอ็ดสองห้าสามห้าสี่ห้าหกนี่เขาลงเรือไม่ถึงอุบาทตลอดเลย
ทั้งปี อืม
ห้าสิบเอ็ดสองห้าสามสี่ห้าสี่หกเพิ่งสั่งเพิ่งราชสี สอบปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเดียวท้องเสียกับปนันต้องแก้อุบาทออกนี่
อืม ต้องแก้อุบาท
แก้อุบาทบรรพุธเนี่ย
วันพุธ
แก้วันพุธ
พุธได้ก็ได้มันย่างมาแล้วแก้ได้เลย
พุธใดก็ได้บ่ครับ ในปีนี้บ่ครับเอ่อวันพุธใดก็ได้
ปีนี้ มันย่างมาสองเดือนแล้ว
แห่งเร็วแห่งดี
นะกา ให้ง่ายหมองนอนออกจากอุบาท
ย้ายที่นอน ออกจากอุบาทคือ
จากเจ็ดจึกอ่าจากเจ็ดคืน
ย้ายจากตรงเก่าตรงนี้บ่ ตอนตอนนี้ที่นอนนี่บ่บ่บ่ถูกต้องบ่บ่เหมาะบ่
ให้ให้ย้ายหม้องนอนไหม
มันมันออกห้อนนอนอยู่ห้องเก่ามันจะห้อนห้อนไม่ได้อุบาทหาง่ายไปนอนบนนึงได้เจ็ดขึ้นยังขึ้นของเก่าได้
อ๋อ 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 ให้ย้ายที่นอนจาก
อืม
คือจากที่เดิมนะให้ไปนอนที่อื่นก่อนสักเจ็ดคืน
อ่า จักเจ็ดคืนแล้วก่อนจะขึ้นมานอนของเก่า
ที่อื่นนี่ภายในบ้านนั่นบ่ครับ
ในบ้านหันก็ได้
มุมใดก็ได้ที่บ่แม่นหม่องนอนปัจจุบันนี้
มุมเล็กก็ได้ อ่า มุมเล็กก็ได้ได้ยับออกจากอุบาท
เอ่อ
คนจะเย็นใจขึ้นมาถ้าว่าฉันจะเกิดห้อนใจบ่เศร้า ตกที่นั่งห้อน
เจ็ดวันเหรอครับ
เจ็ดวันเจ็ดคืน
อืมเจ็ดคืน
แต่ขึ้นไม่นอนที่เก่าได้
เอ่อค่อยคืนไปนอนที่เดิม
ใช่วันจันทร์เดือนที่สองปีมาแม่
ส่วน ลูกชาย
แพะสีขาวแพะพระโพธิสัตว์วันจันทร์อยู่คนเดียวนี่ก็ได้
อยู่ผู้เดียวคือกันบ่
มีครูชั่วคราวก็อยู่ผู้เดียว
อ๋อ
มันได้ยิ้มห้ายิ้มหกยิ้มเจ็ดยิ้มแปดยิ้มเก้า
มีคู่ชั่วคราวอยู่คนเดียว
สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสิบสามเนี่ยอย่างเดือนที่สองพอดี สองอายีสามปีสี่เดือนแล้ว สามสิบสามปีอย่างสี่เดือน สามสิบเป็นเป็นสามสองเห็นสามโรคซึมเศร้าเลยนี่ อยู่นี่
ผู้
ตกโลค่าขีปัญญาซึมเศร้าเงาหงอยบ่เบิกบานหน้ามู
อืม
สาม สามสิบเป็นเป็นสองสามสิบสามเยอะเพิ่งเสียโรคกระเพาะซ้ำขวัญหายตกใจอยู่บ่เศร้าซ้ำ สามสิบเป็นเป็นสามสองสามสิบสาม เลขหนึ่ง มัชฌิมะปานกลาง ห้าหกเจ็ดหนึ่งตกพันชุพี่น้องพี่น้องให้มรณะอาตมาเองสตาขาดได้นะหามเที่ยวทั้งไก่คนเดียว
อ๋อ ห้ามเที่ยวทางไกลคนเดียว ชะตาขาดบ่
ตกชะตาขาด
ทางไกลนี่หมายความว่าต่างประเทศ
ตั้งจังหวัดตั้งจังหวัดตั้ง
ต่างจังหวัด
นะชะตาขาด
อ๋อ เดินทางผู้เดียวสิ
อันตราย
อันตราย
ไปคนเดียวบ่ได้
ชะตาขาด
บ่ได้กลับขึ้นมาได้ไปผู้เดียว
อืม ถ้าไปคนเดียวก็จะไม่ได้กลับมา
ไปบ่บ่ดีเลยต้องมีหมู่มีพวกเพื่อนฝูงมันจะเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเดียวกันไปผู้เดียว
อืม
ต้องนี่ต่อชะตาใหม่นี่นี่
ถ้าไป ต่อชะตาเหรอ อืมต้องต่อชะตา
ต่อชะตาใหม่
ครับ ครับผม
อืม
เป็นมันพฤหัส
ครับ
อ๋อ พุ่งเนาะอยู่ไสเนาะอยู่ไหนเนาะตอนนี้
มีสัตว์ครบอายุสี่อย่าง
อันใดก็ครับ
สัตว์ครบอายุสี่อย่างมาต่อชะตา
สัตว์ สัตว์อีหยังก็
สัตว์ครบอายุสี่อย่าง
ครบอายุสี่อย่างคืออะไร
ปูปลาหอยเต่า
อ๋อ
สี่อย่าง
สี่อย่างอันใดก็ได้แมันบ่ครับอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ครับ
สี่อย่างนั่นแหละอย่างอย่างร่วมกันเลย
สร้างสี่อย่างร่วมกันเลย คือปล่อยพวกนี้แม่นบ่ครับ
อ่าปล่อยปูปล่อยปลามีป
ปล่อยปูปล่อูย
มีปลา มีหอย มีเต่า
อืมครับ
ทั้งหมดร่วมกัน
ครับ ทั้งหมดร่วมกัน
ให้ได้ สามสิบสามตัว
สามสิบสามตัว ร่วมกันให้ได้สามสิบสามตัว
เต่าตัวหนึ่ง
เต่าตัวหนึ่ง
แล้วมีไข่ต้มสุกไข่ขวน หน่วยหนึ่ง
อืม ครับ
ขันบักเบ่งหน่อยหน่อยหนึ่ง
มีขันบักเบง
ขันบักเบ่งใส่
ขันบักเบง
เบ่งหน่อย
อ๋อเป็นพานแบบนี้บอกเขาเอิ้นว่าขันบักเบง
อ่า ขันบักเบ่งหน่อย
ขันหนึ่ง อืมขันบักเบงแบบนี้อืม
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วย เอาไปเฮ็ดหม่องใดก็ได้บ่ครับ
มานี่แล้ว
เอามานี่บ่ ปูเต่าก็เอามานี่บ่
มานี่แล้ว
โอ้
ให้สองร้อยบาท
ค่ายสองร้อยบาทโอ้
ก็น่ะต่อชะตา
ต่อชะตา มาด้วยตัวเองบ่ครับ
ตัวเองก็ได้บ่มาเอาเสื้อผ้ามาก็ได้
อ๋อเอาเสื้อผ้ามาก็ได้
แต่ที่จริงแม่ให้ตัวเองมาดีๆกว่าทุกอย่าง
อืม แต่ว่าคันถามตัวเองมาบ่ได้คือเอาเสื้อผ้ามา
เอาเสือมาแทนตัวได้
ครับแทนตัวได้
มีการแก้ไขของสัน
ครับ
ชะตาขาดด้วยนี่
โอ้ชะตาขาด
ระวังอุบัติเหตุด้วยนี่ไปผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้ขึ้นบ้าน
ได้สามสามตัวอันสามสิบสามตัวนี่คือปลาปูหอยเต่าแล้ว
อืม เจ้าตัวหนึ่ง
ไอ้ เต่าตัวหนึ่งนี่ต่างหากบ่รวมสามสิบสามนี่แม่นบ่
ตามตัวตัวร่วมที่สามสิบสามมันละ
รวมในสามสิบสามนี่
อ่าเจ้าตัวหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อ
น้องเอาสามสิบสองตัวเอาเจ้าตัวหนึ่งสามสามตัวเดียว
อ๋อ
ให้หลายก็สามสามก็ได้บ่ผิดแต่แต่อย่าให้ขาดอายุ
ครับ ครับก็คือคือหอยปูปลาเต่านี่สามสิบสองแล้วก็เต่าตัวหนึ่งก็เป็นสามสิบสาม
เต่าตัวหนึ่ง อ่าเอาหอยหลายเอาปลาสองตัวสามตัวปูสองตัวก็ได้
อ๋อ ครับผม
พอให้มันครบสี่อย่างติดน้ำลมไฟ
อืม โอ้ผมก็หาก็เคยเห็นเด้นะครับอันการแต่งแบบนี้
แล้วสิส่วนให้เบิ่งดอก
ครับ
ส่วนยาวก็แต่งแก่ธรรมดาเด้
โอ้ครับ
ถ้าคนมาพร้อมสิว่าผ้าตัดกรรมพร้อม
ครับผม
ตัดกรรมกับ
อืมถ้าคนมากอืม
วิดไฟพร้อม เปิด หูเปิดตาพวกสัตว์ทั้งหลายเอาไปปล่อยพร้อม
อืมครับ
สิทธิ์น้ำมนต์ใส่ให้เบิด
อืม
แล้วก็มีไข่ขวนปาดเบิ่งไข่พร้อม
ครับ อืม
เสียงไข่ได้หรือบ่อยู่แล้วไข่ขวนอีกต้มให้สุก
นี่บัดนี้คุณตาดูแล้วแล้วเด้อผมสิอ่านที่แม่เขาคอมเมนต์ไอ้ฝากผมมาถามตาแหมผมสิอ่านให้ฟัง ที่เพิ่นฝากพิมพ์มาในในในไลน์ผม ให้ฟังเพิ่นว่าฝากถามด้วยค่ะตอนนี้ออกจากบ้านมาอยู่คนเดียวนั่น
ผู้ใด
คืออันคนที่พ่อบอกว่าเป็นลิง
อ๋อนี่ละ
แนนตะกี้นะแหม่
อยู่คนเดียวถูกต้องแล้วนั่น
ครับอยู่บ้านคนเดียวได้เดือนกว่าแล้วมีโอกาสจะกลับไปบ้านตัวเองอย่างเดิมไหมมีโอกาสได้กลับไปบ้านเจ้าของบ่
นั่นละ กลับไปได้ชั่วคราว แต่ต้องอยู่คนเดียวคือเก่า
โอ้ครับ
กลับไปอยู่บ้านก็ต้องไปอยู่คนเดียวคือเก่า
โอ้ครับ
จึงที่ไปสุขได้
ครับ
อ่า
ทำอย่างไรจะหมดทุกข์หมดเวรหมดกรรมกับลูกชายคนนี้
อันนี้หมดบ่ได้แล้วคันบ่แยกกันอยู่
โอ้ อืม
ต้องแยกกันอยู่เพราะเขาเกิดพระโพธิสัตว์ เขาไม่อ่อนน้อมใส่พ่อแม่เลย
ครับ
เขาเป็นบรรจันทร์เป็นพระแพะพระโพธิสัตว์เขาถือทิฏฐิของเขาเอง
ครับ
ไม่ลดทิฏฐิกับใครทั้งนั้น
อืม
ต้องแยกกันอยู่เด้
เราต้องแยกกันอยู่อยู่น้ำกันบ่ได้
กันบ่แยกกันอยู่ก็เถียงกันอยู่หั่นน่ะปิดกันอยู่หั่นน่ะ
โอ้ครับ
เพราะวันจันทร์กับวันเสาร์มันบ่เข้ากัน
ครับ แล้วบัดนี้ถ้าจะเบิดเวรเบิดกรรมนี่ก็คือในลักษณะเฮามาแต่งแก้ที่แบบตา
เสริมดวงขึ้นให้ดวงเป็นสุขขึ้นมา
อ่าที่ตาจดให้นี่แม่นบ่ครับ
แล้วก็สบายใจไป
ตอนนี้เขายังคิดอาฆาตแม่อยู่ไหมไม่ติดต่อกับเขาเลย
มันมันอาฆาตดอก มันเป็นความแข้งใจกันซื่อ
อ๋อเป็นแข้งใจกันซื่อๆอ๋อแต่ว่าบ่ได้อาฆาต
เป็นแขนงแข้งใจบ่ลงกันซื่อ บ่แม่นอาฆาตพยาบาทดอกเพราะมันเป็นมาตาปิตุอุปถาบิดามารดา
อ๋อครับ ครับ
อาฆาตบ่ได้
ครับ
เพียงแต่ว่า พยาบาทซื่อๆเครียดสุนจมให้กันซื่อๆอันพยาบาทซื่อๆให้กันอยู่ตลอดบ่แม่นอาฆาต
อืมครับผม อนาคตของลูกชายจะเป็นอย่างไรบ้าง
อ้าวเขาดีมากเขาได้แก่พระโพธิสัตว์วันจันทร์ อยู่คนเดียวแต่อุดมสมบูรณ์เป็นนักบวชราชครูตัวนี้
โอ้เป็นนักบวชราชครู
ให้เขาวัดพวกนี้
โอ้ให้เข้าวัดแม่นบ่
อยู่ภายนอกไม่มีสุขดอก
โอ้อยู่นอกไม่มีสุขแต่ว่าถ้าเข้าวัดนี่จะดี
นั่นนี่ ถ้าเขาวัดจะเป็น เป็นผู้อุปถัมภ์บ้านเมืองใดเป็นผู้คน้นำหน้าถือตามากดีที่สุดเลย
โอ ครับ โอ้ครับก็คือเหมือนเหมือน
เพราะเป็นพระโพธิสัตว์
เหมือนคนที่แบบว่าเคยนิสัยไม่ดีแล้วไปบวชเป็นพระนี่ก็จะ
นั่นละ จะเปลี่ยนแปลงเลย
เป็นพระที่
อืม
ผู้คนเคารพนับถือเนาะโอ้ครับ
คนเคารพนับถือเลยเป็นคนจริงจังเฮ็ดหยังจริงจังสำเร็จได้จิตได้ใจของโดยตรงเลย
อ๋อครับแบบนั้นเนาะครับเนาะอ้าวครับ
คนผู้นี้เป็นอย่างนั้นเพราะวันมันเป็นวันจันทร์พระโพธิสัตว์
ครับ ครับอ่าขอบคุณครับ
ถ้าได้